ครับ วันนี้นะครับทางคณะกรรมการ ของจังหวัดระดับจังหวัดพะเยาได้มาประเมินมาตรฐาน แหล่งท่องเที่ยว ประเภทน้ำตกนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ จังหวัดพะเยานั้นได้กำหนดที่ น้ำตกภูซาง เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะ ประเมินในเรื่องของ ตัวชี้วัดของจังหวัดด้วยนะครับในเรื่องของทางด้าน การท่องเที่ยว มาเห็นดูแล้วนะครับ ธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติไม่มีการสร้างขึ้นมานะครับ ผมว่าแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ มันผ่านไปแล้ว ไม่หนักใจครับไม่หนักใจนะครับก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านด้วยขณะนี้นั้นนะครับน้ำตกภูซางนั้นนะครับน้ำ เยอะพอสมควรสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับอยากจะเชิญชวน มาชมน้ำตกธรรมชาติที่สวยงามนะครับก็ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ จากกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะสำหรับหลักเกณฑ์การประเมินวันนี้ค่ะ สำหรับน้ำตก ภูซางนะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์การประเมินอยู่ 3 ด้านนะคะ ก็คือด้านแรกก็เกี่ยวกับคุณค่าทางด้านการท่องเที่ยวและความเสี่ยงต่อการถูกทำลายนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือศักยภาพในการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือการบริหารจัดการทั้งหมดก็คะแนนเต็ม 210 คะแนนนะคะ
ค่ะสำหรับตรงนี้ก็คือน้ำตกภูซางนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดเด่นของอุทยานแห่งชาติภูซางนะคะ ตรงนี้นะคะจุดเด่นของน้ำตกภูซางก็คือเป็นน้ำตกน้ำอุ่นนะคะ อุณหภูมิประมาณ 35 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปีนะคะนักท่องเที่ยวสามารถมาเล่นน้ำบริเวณทางด้านหน้านี้ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นน้ำตกน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถไปศึกษาระบบนิเวศนะคะ ทางข้างบนน้ำตกภูซางได้ก็คือจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ข้างบนก็จะไปดูในเรื่องของต้นกำเนิดของน้ำตกภูซางนะคะว่ามันมาจากไหนก็จะมีเป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะ ที่ไหลมาเป็นตัวน้ำตกตรงนี้นะคะ แล้วก็รวมทั้งการไปศึกษาในเรื่องของสภาพของป่าภูน้ำจืด ซึ่งถือว่าหาดูได้ยาก แต่ก็มีให้ศึกษาที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติข้างบนน้ำตกภูซางนะคะ ตรงนี้ก็อยากแนะนำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในจุดนี้ เพราะว่าจะได้ทั้งความสนุกสนานความเพลิดเพลินแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกี่ยวกับระบบพันไม้ระบบนิเวศป่าต่างๆด้วยนะคะ
จะอึมจะอึมอึมมาเลยมาเลยพวกเรามาขยับกันไว้ อยากให้พวก
ครับสำหรับเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติน้ำตกภูซางก็จะได้ เรียนรู้ถึงเรื่องของชนิดของป่านะครับ เช่นป่า ดิบแล้ง ป่าพรุ ป่าเบญจพรรณนะครับ และที่สำคัญก็คือได้ศึกษาในเรื่องของบ่อซับน้ำอุ่นครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกภูซางครับ ว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ มาเดินศึกษาธรรมชาติแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของธรรมชาติได้ครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ จำพวกนกแล้วก็พันไม้ต่างๆครับ
มาเลยมาเลยพวกเรามาขยับกันไว้ ออกลงออกแรงแดนกันไปตามสไตล์
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงต้นกำเนิดของน้ำตกภูซางแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะห่างจากจุดเริ่มต้นที่เราสตาร์ทจุดก่อนขึ้นมาตะกี้ประมาณสัก500 เมตรนะคะ มาถึงจุดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกภูซางนะคะ ก็จะไหลจากบ่อนี้เพียงบ่อเดียวไปเป็นน้ำตกภูซางนะคะ ตรงนี้บ่อซับน้ำอุ่นนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 35 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปีนะคะทดลองสัมผัสได้ก็จะรู้สึกอุ่นนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อทานที่เกิดมาจากธรรมชาตินะคะ มีเพียงที่นี่เป็นบ่อเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำคล้ายๆว่า น้ำข้างบนผิวชั้นโลกของเราเนี่ยไหลลงไปในรอยแตกของผิวโลกนะคะ แล้วก็ไปสัมผัสกับชั้นหินร้อนข้างล่าง แล้วก็ พุ่งขึ้นมานะคะ ตรงนี้แล้วก็มาผสมกับน้ำเย็นที่อยู่ข้างบนนะคะ ก็ทำให้อุณหภูมิตรงนี้มันไม่ร้อนเป็นน้ำอุ่นนะคะ เพราะมีน้ำเย็นข้างบนนี่มาผสมนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นบ่อน้ำซับอุ่นที่เป็นต้นกำเนิดของน้ำตกภูซางนะคะ
คนร่าเริงบวกกับคนน่ารัก ใครเห็นเราต่างก็อยากรู้จัก คนร่าเริงเต้นกับคนน่ารัก อยากให้ทุกคนสนุกกันไว้
ค่ะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นห้องส่งเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระเทพนะคะ ที่เราจัดไว้ตอนช่วงปีก่อนนะคะพอดีท่านไม่ได้เสด็จตรงนี้ แต่ไปเสด็จที่ศูนย์การเรียนรู้การศึกษาที่ห้วยไฟอะค่ะ ตอนนี้ก็เลยเตรียมรับเสด็จท่านแต่ก็ไม่ได้เสด็จนะคะแล้วก็เป็นจัดลักษณะสวนสวยงามค่ะตรงนี้